สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ Zenerio Oracle ครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่จะดูดวงให้กับชาวราศีเมษและชาวราศีเมษคือคนที่เกิดในวันที่ 14 เมษายน ถึงวันที่ 14 พฤษภาคมนั่นเองครับ และเช่นเคยคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่จะดูดวงให้กับชาวราศีเมษในเดือนมิถุนายนนี้ครับ มาเริ่มต้นในเรื่องของการงานของชาวราศีเมษกันก่อนนะครับ สภาพการงานของชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับชาวราศีเมษในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ จะเป็นเดือนที่คุณนั้นต้องตั้งใจแล้วก็รอบคอบในเรื่องของการงานมากเป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากว่าคุณเองนั้นถูกเพ่งเล็งแล้วก็ถูกกำหนดกฎเกณฑ์จากผู้บังคับบัญชาของคุณในเรื่องของการงาน ในช่วงนี้จะต้องระมัดระวังแล้วก็ตั้งใจเป็นพิเศษสำหรับงานที่จะผ่านพ้นไปได้ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการเสียทรัพย์สินเงินทองจากการทำงานด้วยนะครับและนอกจากนี้เองนะครับคุณจะได้รับการช่วยเหลือรวมไปถึงการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากคนใกล้ชิดของคุณในเรื่องของการงาน คุณจะมีกำลังใจจากคนรอบข้างส่งเสริมคุณทำให้งานนั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ และสำหรับใครที่กำลังหางานใหม่หรือว่าจะเริ่มต้นงานใหม่ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการงานเป็นอย่างไรบ้าง เอาล่ะในช่วงเดือน มิถุนายนนี้นะครับสำหรับชาวราศีเมษคุณจะได้งานถูกใจรวมไปถึงข่าวดีเกี่ยวกับงานที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณด้วย แต่ว่าคุณจะมีความลังเลเกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าอาจจะไม่ใช่งานสิ่งเดียวหรืองานชิ้นเดียวที่คุณเข้ามาในชีวิตของคุณนะครับ อาจจะมีการลังเลรวมไปถึงการตัดสินใจที่จะทำงานที่คุณนั้นหมายปองเอาไว้นะครับ ก็เป็นภาระหนักที่คุณต้องกลับไปคิดรวมไปถึง จะต้องปรับปรุงตัว แล้วก็รวมไปถึงฝึกฝนฝึกวิชาความชำนาญของคุณให้สอดรับกับงานที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนะครับ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ก็ขอให้คุณนั้นเตรียมพร้อมเตรียมตัวฝึกฝนวิชาความรู้ของคุณไว้ เพื่อที่จะสอดรับกับงานที่จะเข้ามาพร้อมๆกันในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ครับ จากการงานมาดูในเรื่องของโชคลาภและการเงินของชาวราศีเมษกันบ้างนะครับ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ การเงินและโชคลาภของชาวราศีเมษจะมีเกณฑ์ออกมาอย่างไรบ้าง สำหรับชาวราศีเมษในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับในเรื่องของการเงินและก็โชคลาภนะครับ คุณก็มีเข้ามาใช้จ่ายอย่างลื่นไหลนะครับ แล้วก็มีความสุขในเรื่องของการใช้จ่ายเงินในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ คุณก็จะได้ลาภจากคนสูงอายุรวมไปถึงญาติผู้ใหญ่ของคุณเองด้วยนะครับ ลองสังเกตตัวเองดีๆนะครับ ว่าเขาจะนำโชคลาภหรือสิ่งของต่างๆมาให้คุณในรูปแบบลักษณะใดบ้างนะครับ นอกจากนี้เองต้องระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของการใช้จ่ายเงินทอง คุณอาจจะใช้จ่ายเกินตัวนะครับ มีเข้ามามากอาจจะใช้จ่ายจนเกินลิมิตของคุณ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ด้วยครับ จากการเงินมาดูในเรื่องของความรักของชาวราศีเมษกันต่อนะครับ ชาวราศีเมษคนที่มีครอบครัวแล้ว และคนที่มีคู่ครองครอบครัวเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับชาวราศีเมษนะครับ ที่มีครอบครัวคู่ครองอยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังในชีวิตคู่ของคุณด้วยนะครับ อาจจะเกิดการขัดแย้ง การทะเลาะกันเกิดขึ้นในชีวิตนะครับ อาจจะถึงขั้นยุติความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ทำให้คุณนั้นต้องกลับไปคิดทบทวนไตร่ตรอง ระหว่างคุณสองคนในเรื่องของความสัมพันธ์กันนะครับ ซึ่งเดือนมิถุนายนนี้ก็ขอให้คู่รักหรือคู่ครองที่ เกิดปัญหาตรงนี้นะครับ ก็ขอให้พูดจากันด้วยสติแล้วก็มีเหตุผลนะครับ ขอให้ผ่านช่วงเดือนมิถุนายนนี้ไปได้ด้วยดีทั้งคู่นะครับ ส่วนคนโสดราศีเมษนะครับ คนโสดในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะมีเกณฑ์อย่างไร คนโสดราศีเมษดูจากไพ่นะครับ ช่วงนี้คุณไม่เหมาะที่จะมีคู่หรือว่าพบเจอใครทั้งนั้นนะครับ เนื่องจากว่าชีวิตคุณนั้นก็พบเจอแต่ความวุ่นวายนะครับ ยุ่งเหยิง ความยุ่งยากที่เข้ามาในชีวิตนะครับ แล้วก็อันตรายต่างๆ ปัญหาต่างๆ จะเข้ามารายล้อมตัวคุณนั้น ทำให้คุณมีภาระที่ต้องรับผิดชอบเยอะเหลือเกินนะครับ คุณจึงไม่มีเวลาที่จะมาคิดในเรื่องของความรักในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ก็ขอให้ผ่านเดือนนี้ไปแล้วก็อาจจะมีโอกาสใหม่ๆในช่วงเดือนหน้านะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนโสดราศีเมษในเรื่องของความรักด้วยครับ และเช่นเคยนะครับ มาปิดท้ายการดูดวงของชาวราศีเมษในช่วงสุดท้ายนี้กับ 4 ใบสุดท้ายที่ไพ่อยากจะบอกกับชาวราศีเมษนะครับ มาดูกันนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรบ้าง จากไพ่นะครับจะบอกว่าเดือนมิถุนายนนี้เป็นช่วงเดือนที่คุณต้องใช้ความคิดนะครับ แล้วก็ใช้ความรอบคอบในเรื่องของการตัดสินใจ อาจจะมีเหตุการณ์เข้ามาให้คุณต้องตัดสินใจเป็นเหตุการณ์สำคัญนะครับ เรื่องตรงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ แล้วก็ใช้ความคิดสติในการไตร่ตรองในเรื่องของการตัดสินใจนะครับ เดือนมิถุนายนนี้จะเป็นเดือนที่คุณรู้สึกเหนื่อยล้า แล้วก็อาจจะซึมเศร้า แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของความคิดแตกแยกนะครับ รวมไปถึงคู่รักต่างๆ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้ง อาจจะไม่ลงรอยกันความคิดเห็นแตกต่างกันนะครับ รวมไปถึงมีความขัดแย้งในเรื่องของบุคคลใกล้ตัวเกิดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีเมษต้องระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัว โดยเฉพาะคนรักเป็นพิเศษนะครับ ทำอะไรมีสติคิดรอบคอบก่อนที่จะพูดก่อนที่จะทำออกมานะครับ เพื่อให้ผ่านช่วงเดือนมิถุนายนนี้ไปได้ด้วยดีครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษผ่านเดือนมิถุนายนนี้ไปได้นะครับ และทั้งหมดนี้คือชาวราศีเมษช่วงเดือนมิถุนายน 2564 ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งช่องของเรา เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ในเดือนถัดๆไปด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับชาวราศีเมษ สวัสดีครับ